<c oughs> อันนี้คือขยะหนึ่งฟีที่ออฟฟิศเล็กๆนะครับคนประมาณ10คนสร้างขึ้นมาเดีย๋ยวเราพาไปดูวิธีการส่งหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเอาแบบที่คุณสะดวกนะครับบางอย่างไม่ต้องเสียตังค์ด้วยกล้องกรีนกรีนครับอ่ะกล้องกรีนกรีนคลิปนี้นะครับจะมาดูว่าเมื่อเราแยกขยะกันไว้แล้วนะครับเราควรจะส่งไปไว้ที่ไหนนะแล้วก็วิธีการส่งเนี่ยเขาส่งยังไงนะครับรับรอว่าง่ายมากตามมาดูเลยฮะ นี่จำกันได้ใช่ไหมครับน้องเล็กแม่บ้านสายกรีนของเราเราก็ยังคงใช้แรงงานน้องเล็กอย่างต่อเนื่องนะฮะแบกขยะจากที่เก่านะครับมาอยู่ที่ใหม่มากอออยู่ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้กําลังแพ็คนะใช่ไหมใช่ค่ะเตยมแพ็คนะค่ะเดี๋ยวเราจะแพ็คให้ดูบางส่วนก่อนแล้วกันเพราะว่าเราแยกกันไว้ละเอียดมากมีหลายอย่างมากนะครับมีทั้งเนี่ยกล่องกระดาษมีทั้งหลอด เราจะมาโฟกัสที่ขยะพลาสติกที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนที่หลายคนสงสัยนะครับเอามาเริ่มพ่อันนี้ก่อนเลยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะอันนี้คือขยะพีพีค่ะขยะพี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 เป็นยังไงเออพีจะมีจะมีจะมีบอกค่ะเออต้องสังเกตสัญลักษณ์ข้างหลังค่ะจำได้ไหมคลิปที่แล้วที่เราเทรวมมาเป็นภูเขาเลยนะฮะอันนี้เล็กก็มาแยกอีกทีนึงอันนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วส่งไปไหนเอ่ยส่งไปบริษัทซีโร่ค่ะ ซีโร่เวชโยโลนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าลืมเขียนว่าบริจาคพลาสติกกามพาด้วยใช่ค่ะอันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยเลยเนี่ยเลยพลาสติกกัพา้าก็คือพลาสติกที่ไม่มีคนแย่งกันแบบขวดใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพลาสติกที่ไม่รู้จะเอาไปทําอะไรนะครับเขาส่งไปที่ซีโร w เว t โยโลเข้าไปทำอะไรอะไร็เขาไปทำอะไรเดี๋ยวผมยับดูโพยก่อน คุยของผมเนี่ยนะฮะก็มาจากเพจที่ชาวรักโลกก็รู้กันเป็นอย่างดีจากเพจลูซาเล้งนะครับพลาสติกบางถาดอาหารฝาครอบแก้วเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกกําภาแยกได้6ประเภทมี PET HDPE LDPE PP PS นะครับคุณเผลอทิ้งไปเยอะแล้วใช่ไหมพวกนี้เนี่ยคุณล้างแล้วคุณเก็บไว้เดยไมีใชเคิลได้โอเคเดี๋ยวเล็กอย่าเพิ่งแกะเอ้ยอย่าเพิ่งปิดอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน นี้อ่ามีนอันนึงโอ้นี่พวกกอะป๋องใส่เนี่ยอันนี้พีเอค่ะมีพีเอใช่ส่งบริษัทเดียวกันค่ะส่งไปที่เดียวกันอย่าลืมเขียนว่าบริจาคพลาสติกกัมพาคลืมลืมลืมมลืมบดมีดลืมบดแต่ว่าเขาบอกแล้วนะครับว่าพลาสติกเนี่ยจะต้องล้างให้สะอาดนำไปตากให้แห้งแล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกให้หมดอนก่อนนะจ๊ะ าจากพลาสติกกําป<ช>้าน,นี่นี่นะฮะอ่ะอันนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับใช่ค่ะต่อไปอันนี้นี่นีนี่อันนี้นคือขยะวนค่ะขยะวนงงใช่ไหมขยะวนคืออะไรวนเนี่ยคือโครงการวนที่เขาจะส่งขยะเนี่ยไปให้นะครับซึ่งเป็นขยะประเภทไหน ลักษณะเหนียวค่ะหนึ่เป็นพลาสติกแบบว่าเหนียวมากก็ส่งไปที่โครงการวนโครงการวนเนี่ยก็คือส่งไปตามที่อยู่เขาก็ได้หรือว่าสามารถจะไปหย่อนที่ตู้ก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะจะมีสถานที่รับคืออินพิใชั่นหรือว่าสัญญาณไม่ก็จะมีตูะ ตู้รับบริจาคพลาสติกนะโครงการวนหลุดจากกรงสถานที่นี้ถ้าอยู่ใกล้ๆเราแวงนี้ของเราเนี่เราจะโครงการวนตู้อยู่ที่ไหนก็จะมีแบบเซนทันอีวิวเพราะฉะนั้นอันนี้เองเล็กก็เลยไม่ได้เขียนไม่ได้จ่าหน้าไม่ค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเองเดี๋ยวเราไปส่งเองที่ไหนนะเซนทันอีวิวเซนทันอีวิวลองลองลองเซิร์ชดูครับว่าโครงการวนเขมีตู้รับบริจาคที่ไหนก็ หาที่ที่ใกล้คุณหละนะครับต่อไปอันนี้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 ขยะเชื้อเพลิงค่ะขยะเชื้อเพลิงหลายคนไม่รู้ม่าจะเอาไปทําอะไรนะครับก็เป็นขยะเชื้อเพลิงอย่างที่น้องเล็กบอกส่งไปไหนส่งไปเอ็สิค่ะไปทาเชื้อเพลิงแทนฐานหินค่ะอื นี่นะครับเอาไปเผาทำเชื้อเพลิงล้างทําความสะอาดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่กับเราเนอะมันอยู่ในบ้านเรากว่าจะเก็บสะสมได้จํานวนเยอะเนี่ยถ้าเราไม่ล้างปุ๊บมดมาแมลงสาบมาแน่นอนถึงจะตากแดดแต่ก็มีกลิ่นถูกต้องก็ล้างไว้ใครกินนะครับออฟฟิศนี้ใครกินก็ล้าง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 ไว้นะล้างไม่ทันก็ให้น้องเล็กช่วยล้างนี่แหละครับต่ออันนี้คืออันนี้จะเป็นฝาน้ําค่ะฝาน้ําเป็นฝาพีนะถ้าจะไม่ผิด ใช่ PE ชนะครับ HDPE ส่งไปไหนส่งไปพีเชียตพีเชียตพ,พลาสติกนะครับเขาเอาไปทำอะไรเป็นกระถางต้นไม้ได้ใช่ไหมเขาเอาไปแบบว่าหลอม,ลอมแล้วเขาก็ทําขึ้นมาเป็นงานศินละปะเป็นกระถางต้นไม้เป็นอะไรได้นะครับลองเซิร์ชพีเชียตพลาสติกนะครับผมจำ,จำแต่ชื่อบริษัท <laughs> แค่รู้แค่ว่าส่งไปไหนมีที่รับก็โอเคแล้วเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเออเราไม่ได้ไม่ได้โยนเขาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์อะไรอีกอะไรอีก เออจะมีกล่องโฟมค่ะอันนี้แหละครับน่ากลัวคนลุกกล่องโฟมนะครับนนี่ก็อย่างที่บอกนะครับขอกราบขออภัยเลยใครที่เห็นว่าเรามีจํานวนเยอะขนาดนี้เพราะว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงแล้วแต่ว่าเราเป็นกองถ่ายเนาะบางทีก็มีคนสั่งอาหารก็มากินในออฟฟิศหรือว่าบางทีเราสั่งข้าวกองโดยที่ไม่รู้ว่าร้านเขาบรรจุใส่โฟมอย่างนี้นะครับก็มาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งมันเราก็ล้างแล้วเก็บไว้นะครับแล้วก็มาศึกษาบอกว่าโอเคเขามีที่รับเนาะนีค่ะส่งไปไหนเอ่ยบริษัทเอ็นไวนอนค่ะ เ n ็นเอลน o n ลาส s ์เอ็นไวน์ลอนาาเอาไปทำอะไรเอาไปทำเม็โฟมค่ะอ่าอ่านอ่านโวย่อนเขาบอกว่าจัดเตรียมรวบรวมแผ่นโฟมไปจนถึงเศษโฟมที่แตกหักและทางบริษัทรับซื้อราคาอยู่กับความสะอาดปริมาณและระยะทางการส่งเขาเอาไปเป็นรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติกได้ด้วยนอกจากที่เป็นแบบกล่องโฟมเข้ากล่องแล้วเนี่ยังมีโฟมอะไรอีกโฟมที่แพ็คกับของมา พวกแบบเวลาส่งของเนาะท<ช>ีวีตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีโฟมพวกนี้มาได้เหมือนกันโฟมล้างหน้าได้ไหมอุ้ยพี่คนละอย่างนี่แหละนี่แหละ,ะนี่แหละอันนี้นนนนถุงแกงจำได้ไหมเราเทถุงก๊กองเลยนะเราเทถุงแกงออกมาเป็นภูเขาเลย<ช>ภาพเก่ามาครับปั้งนั่นไงเห็นไหมครับโอ้โหถุงแกงนี่ขนาดหลีกเลี่ยงแล้วก็ยังเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าเราก็ล้างเก็บไว้ส่งไปที่ที่อยู่อยู่ไหนโครงการกรีนโรสนะครับโครงการกรีนโรสใช่ ถุงหูหิ้วก็ได้นะถุงแกงหลอดบีบอะไรอย่างนี้นะครับล้างให้สะอาดตากให้แห้งส่งไปที่โครงการกรีนโรดหรือว่าไปที่ซีโรเวสโยโรก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าพลาดพลัง้งหรือว่าจําเป็นที่จะรับมาแล้วเนี่ยของทุกอย่างคุณแยกไว้เถอะคุณล้างไว้เถอะนะครับอย่างน้อยๆก็ไม่ได้ทิ้งให้มันปนเปื้อนนี่เราเอา เฉพาะพวกพลาสติกที่เห็นนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะให้ดูว่าวิธีการส่งมันไม่ได้ยุ่งยากเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการส่งหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเอาแบบที่คุณสะดวกนะครับบางอย่างไม่ต้องเสียตังค์ด้วยไปดูกันครับแต่ก่อนอืน่นแพคให้เรียบร้อยก่อนจ้ะถ้าเป็นแม่ค้านี่ร้านนี้ดูขายดีนะดูไปส่งของหลายที่เปล่าส่งขยสตีแล้วเป็นรถ โดยสารนะครับวันนี้เปลี่ยนเป็นรถขยะขยะเต็มรถเลย, <c oughs> ยนนเป <c oughs> ้าหมายแรกครับจุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปไปไหนจ๊ะไปสนีค่ะจริงๆเราจะไปไปสนีที่ห้างเพราะทัไมเขาก็จะปิดช้าหน่อยถ้าเป็นไปสนีทั่วไปก็จะปิดตามเวลาปกติไม่รู้กี่โมงสี่ห้าโมงปะไปสนีที่ห้างมีบุหรี <c oughs> ่ิ ไปราจะมีในห้าเขาจะปิดชั้นเดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งสองสา่ห้าหกหกล่องใหญ่จะเสียตังเท่าไหร่พอส่งก็ส่งแบบธรรมดานะครับประหยัดหน่อยมีเราจะคิดจากน้ำหนักซึ่งน้ำหนักเราไม่หนักแล้วแล้วก็อันนี้ก็เพิดูว่าส่งไปจะมีส่วนล้นในกอก่ปีนี้ กล่องเก่าหรือก็จะต้องใช้กล่องตามมาตรฐานเขาที่ซื้อจากคอดีเท่านั้นเองสองร้อยสิบาทคือกล่องสองร้อยสามสิบสามสิบบาทดกว่าหมไปแล้วโครงการเวียนโครงการเวียน โยนไไไอะไรไปไม่เงียบมุ๊กเงียบมุ๊กเงียบหเลยนี่ฮะรับบริการรับเยะโครงการบนไม่รู้ว่าได้้วหรออตอกแจลชห็องวัตองีนะัปัรนเดยนี้หันนี่ฮะอันนี้ฟรี ที่สุดท้ายที่เราจะมาส่งพัสดุนะครับส่งขยะของเราซึ่งว่ากนว่าส่งรีได้ส่งรีได้นั่นคือเซนอีลเวนนะครัเงงเซเนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับภารกิจ แยกแล้วไปไหนนะครับแล้วก็ส่งไปตามที่ที่ขยะควรจะต้องไปแล้วนะ,ะยากไหมไม,ไม่ยากคนะ่ะไม่ยากเนาะโชคดีด้วยที่เราไปที่ที่เดียวแล้วมันได้ส่งได้ทั้ง3วิธีเลยนะ,ะมีทั้งไปไปสนีมีทั้งไปที่เซเว่นนี่ส่งฟรีแล้วก็ไปที่จุดร,รับขยะของโครงการบนนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการส่งขยะไปตามที่ต่างๆที่เราเอามาแนะนํากันยังมีอีกหลายวิธีใครสะดวกส่งวิธีไหนส่งของเอกชนก็ได้นะ ก็าสามารถส่งได้หมดนะครับเราก็จะให้ที่อยู่ในการส่งขยะต่างๆไว้ในแค,แคปชั่นข้างล่างนี้อีกทีหนึงใครมีความคิดเห็นอะไรมีข้อเสนออนะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้มาแชร์ความรู้กันได้นะครับใครชอบก็อย่าลืมติดตามกล้องเกรีกรีนด้วยแล้วก็กดติดตามที่ช่องยักษ์คิวทีวีแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย